โอ้ย
โอ้ยเตง
โอ้ยเจ็บจังเลยที่รัก
ไม่เป็นไรนะ เตงทานยาไปแล้วเดี๋ยวก็คงหายแหละ
โอ้ย ขอโทษด้วยนะที่เขาป่วยแบบเนี้ยตัวเองต้องมาดูแลเขาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเตงก็เขาบอกเตงแล้วไงว่าเขาว่าสัญญาว่าจะดูแลเตงตลอดชีวิตไง
เขาถามจริงนะ
อืม
ถ้าเขาถ้าเขาตายไปตัวเองจะอยู่ยังไงอ่ะ
เขาอยู่ได้ คือไม่มีตัวเองเขาอยู่ได้ เตงไม่ต้องห่วง
หรอ
อืม
คิดหน่อยไหม
เขาจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเตงไม่ต้องห่วงเตงไม่ไปไหนจากเขาหรอกเออ
เขาขอโทษนะทำให้ตัวเองลำบากเลย
ไม่เป็นไรหรอกเตงทุกวันนี้เขาก็ลำบากมากแล้ว มันไม่ได้มีอะไรด้วยแบบมากไปกว่านี้แล้วแหละ
ยังไงนะมันฟังดูแปลกๆนะ
อืมเจ็บไหมน่ะเจ็บไหม
โอ้ยมันก็นิดนึงอ่ะ เออ ถ้าเขาตายไปอ่ะ ตัวเองจะทำยังไงนะ
ถ้าตัวเองตายอ่ะเขาจะบวช
ฮะ
เขาจะบวชชีตัวเอง
ตัวเองรักเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาจะบวชแก้บนเพราะเขาไปขอให้ตัวเองตายไง เขาหยอกเตงเขาหยอกไม่งั้นเดี๋ยวก็เนี่ย
เจ็
ถ้าไม่หามันก็เออ
บ เขาถามจริงนะตัวเองสมมุติถ้าเขาป่วยตายไปจริงๆอ่ะตัวเองจะทำยังไงอ่ะ
นี่เลย ฮึบฮึบฮึบอืม
นี่ทำไรอ่ะ
ก็ที่รักเป็นคนพูดเองอ่ะถ้าอยากมีผัวใหม่ต้องข้ามศพกูไปก่อนนี่ไงเขาข้ามศพที่รักมาแล้ว
ศพ เออเจ็บอ่ะ
โอ้ยโอ้ยที่รักเขาหยอก
เจ็บไปหมดเลยเนี่ย
เขาหยอกที่รักเขาหยอกเตงไม่เป็นไรหรอกแหมเจ็บแค่นี้
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
ไม่ถึงตายหรอกใครอะ แป๊บหนึ่ง เปิดเข้ามาเลยจ้า
พี่รัก โอ๊ยสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างอะดูเจ็บไปหมดเลยอะบี
เดี๋ยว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  เออหนูจ๊ะ
ค่ะ
หนูเป็นใครจ๊ะเนี่ย
ก็เป็นแฟนของพี่อาร์ตไงคะนี่โอ้ ป้าเพนป้าเพนหนูจำได้พี่เขาชมให้ฟังตลอดเลยว่าป้าเนี่ยล้างห้องน้ำดีมากเลยอะ ค่ะ
อ๋อมันบอกว่าเมียตายเหรอจ๊ะอ๋อแล้วก็อยู่อยู่กับใครนะ
ป้าค่ะป้าเพนจำได้แม่นเลยเขาชมตลอดว่าทำงานบ้านสุดยอดมากเลยค่ะเขาบอกด้วยนะคะว่าเมียเขาเนี่ยตายแบบน่าสงสารมากเลยค่ะศพแบบน่าเกลียดแบบสยองเลยค่ะโอ๊ยน่ากลัว
อ๋อ
พี่รัก
งั้นหนูดูแลใกล้ๆได้เลยเต็มที่เลย
เดี๋ยวป้ากลับไปทำความสะอาดก่อนได้เลยนะคะหนูขอคุยกันสองต่อสองก่อนคิดถึงมากเลยอ่ะ
แต่หนูอะดูท่าทางจะทับแรงไปนะ
เหรอคะ
เดี๋ยวอาการเขาจะกำเริบ
ป้าเพนคะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าพี่อาร์ตเขาเจ็บตรงไหนบ้างอะค่ะ
โอ้อยากรู้ที่เจ็บเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตรงขานี่ก็กระดูกร้าวจ้ะ ตรงแขนก็กระดูกร้าวจ้ะ <laughs> ยิ่งตรงหัวใจนะจ๊ะนี่หัวใจยิ่งแย่เลยจ้า
ทำไมหัวใจถึงแย่อะคะ
เพราะว่ามันเป็นคนไม่มีหัวใจไม่มีความรู้สึก
โอ๊ยคุณป้าคะ
จ้า
รู้ไหมคะว่าพี่ยาเขาน่ารักขนาดไหนตอนเขาอยู่กับหนูนะคะเขาพาหนูไปกินอาหารหรูๆกินโอมากาเสะทุกมื้อเลยค่ะอุ้ยที่รักเขาขอชมที่รักให้ป้าเพนฟังก่อนแล้วเวลาไปสนามบินนะคะ
ยังไง
เขาให้หนูซื้อกระเป๋าทุกใบที่หนูอยากได้เลยค่ะ
ทุกใบเลยเหรอ
ใช่เสียดายแทนเมียเก่าเขานะคะตายไปก่อนเลยที่รักอย่าเพิ่งอยากชมต่อเลยไม่ได้ใช้เงินเขาเลยค่ะ
โอ้ ยสุดๆไปเลยอุ้ยหนูจ๋าป้าลืมไปเลยอะตั้งแต่หนูเข้ามาหนูยังไม่ล้างมือเลยนะ
ค่ะ
หนูมาจับคนไข้อย่างนี้ไม่ได้นะเชื้อโรคนะ
ที่รักห้ามไล่ป้าเพนเขาออกนะเขาเลิศมากเลยอ่ะไอชอบอ่ะเขาให้จีนสุดๆเลยเดี๋ยวไอไปล้างมือก่อนนะเดี๋ยวกลับมาก่อนนะ
เฮีย ยังไง
มันก็พูดไปเรื่อย
เต็งเบฟ baby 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 จ๋า baby พ่อพ่อพ่อมึงมึงตายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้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 ยเจ็บ
ครางคนครางเต็งเบฟ baby baby
Oh no ที่รักไอไปล้างมือแป๊บเดียวทำไมสภาพผัวที่รักเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะขาหายไปไหนที่รัก Oh no
โอ้ยนั่งทับขานั่งทับขา ขายังอยู่นั่งทับขา
เฮ้ย
โอ้ย
ขาหายไปไหนอะ
อาการมันกำเริบป้าบอกแล้วเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ล้างมือไงลูกแล้วหนูมาจับเนี่ยอาการกำเริบเลยเนี่ยขาไป ไปหมดเลยลูก
เตงตอนนี้สภาพเตงอะเหมือนเมียเก่าเตงที่ตายไปแล้วที่เตงเล่าให้ฟังเลยอะ นี่คุณป้ารู้ไหมคะ
เขาเล่าว่าอะไรจ๊ะ
คือเขาบอกว่าเมียเก่าเขาอะค่ะหน้าตาแบบน่าเกลียดมากเลยอะค่ะแต่ว่าเขารักมากเขาก็เลยคบกันแต่ว่าเมียเก่าเขาปากจัดมากเลยค่ะไปทำงานแล้วเพื่อนเกลียดเขาก็แทงที่ท้องนะคะแล้วแทงที่คอนะคะแล้วก็แทงที่มดลูกค่ะ น่าสงสารมากคือสภาพมันต้องแย่มากเลยอะ
โอ้
เฮ้ย
ยเจ็บ
เบบี เจ็บตรงไหนอีกอะคะ
เจ็บไปหมดแล้ว โอ้ย
ดูสิดูสิน้องเขาสงสารจนร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยลูกมาสคาร่ามันจะเลอะนะมันจะไม่สวยนะลูก
มาสคาร่าเลอะเหรอคะ
ใช่เนี่ย
เบบีฉันไม่อยากหน้าตาแย่เหมือนแฟนเก่าของเบบีไอขอไปเช็ดมาสคาร่าก่อนได้ไหมเบบีอยู่กับป้าเพนไปก่อนนะ
ไอ
ฝากดูแลแฟนหนูด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วง
I will be back okay แตงแบบ
ไปด้วยขอไปด้วย
ไปไหน
เฮ้อ
เขาบอกแล้วไงว่าเขาจะ come back
โอเค
ไม่ต้องรีบ
โอ้
เต็งแบบ
ยโอ้ ยโอ้
มาไออาร์ตมึง
ย โอ้ยโอ้ย
มึง หักอีกข้างได้ไหมฮะ
โอ้ยโอ้
ที่รัก ทำไมสภาพมันแย่ลงอย่างเงี้ย เมื่อกี้หนูว่าหนูล้างมือแล้วนะคะ ที่รักทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
หายไปไหนอะ
ฮัลโหล
ป้าเพนคะนี่แฟนของหนูเป็นอะไรกันแน่คะ
อยากรู้ไหมคะว่าเขาเป็นอะไร
อยากรู้ค่ะ
เขาเป็นผัวผัวผัวกูค่ะ
โอ้
yes
ป้าคือคนที่ตายไปแล้วแล้วฟื้นคืนชีพเหรอคะ เบบีเบบีพูดออกมาเดี๋ยวนี้นะเบบีจะไม่พยายามสื่อสารอะไรหน่อยเหรอ
พอได้แล้วก่อนที่กูจะไม่เหลือแล้วนะคะ
คือฝีมือของ ป้าเองเหรอคะเออหนูว่าป้ากับลุงคองรักกันไปนานๆดีกว่าค่ะหนูว่าตาม กลับบ้านดีกว่าโอ้ ว้าว บาย
ไปแล้วเหรอ
เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย
มึงยังอยากจะตามเขาไปอีกเหรอ
ไม่ได้อยากตามแต่กู
มึงดูนะ
กูไม่อยากอยู่ตรงนี้
ฟันหัว ฟันกลาง ฟันตลอดตัว
ขอโทษ จะขอโทษเมียจ๋า